กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตังฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ตังต่างประเทศนะเจ้า นี่เจ้าวันนี้แม่นิดจะปามากิน วันนี้กึดอยากกินหอยเชอรี่เจ้านี่หันช่องไอ้ไอ้หยังก็ บ่าวท้าว Hanna canel เปิ้นกินเนาะนี่เป็นตาดูดีล้ำเนาะนี่ ดูหอยเชอรี่ ต้มใหม่ๆฮ้อนๆเลยเจ้าผักเครื่องเคียงก็มีแต่อ่าสะระแหน่หอมด่วนบ้านเฮานะเจ้านี่ หันเปิ้นกินเจ้านี่ต้ม ต้มฮ้อนๆ เดี๋ยวดึงเอาไอ้ไส้เมามันออกก่อนเนาะ มันฮ้อน นี่ หันเปิดดึงออกจ้ะนี่นี่ดึงไอ้อีเส้นดำๆนี่ ดึงออก ใครตีบ่กินหอยเชอรี่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะเจ้ามาเจ้านี่นี่ดึงออกเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ ลองครั้งแรกหอยเชอรี่ลวก จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด หันช่อง บ่าวเท้าเปิ้นกินเนาะปันตาดูดีล้ำอ่ะ อืม ลวกใหม่ๆหวาน เนื้อมันหวาน กันใหญ่เนาะ ครึ่งห่อแม่มือเขานี่ ดึงหันเป็นแบบนี้เลยเนี่ย อืม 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 ดึงเส้นเมาออกไปแล้วเนี่ย เนี่ย ต้ม ใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ เด็ดออกเรียบร้อย หอยสิบกว่าลูก ไปงมมาใหม่ๆเนี่ยจากตะ แล้วก็เอามาแจ่เกลือกับแจ่พริกให้มันคายขี้ดินออกเนาะ ตามกับบ้านเฮาเปิ้นว่า เก็บมาใหม่ๆสดๆ เอามาแช่ แช่เกลือ แช่พริกแห้ง ให้ขี้ดินมันออก นี่ นี่ อีดำๆมัน ใส่เมา ไป ออกไป ออกไป อ้าวตายยังมาเนี่ย ตายแล้วก็มาแห่นี่ กินบ่สุภาพจะได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องตัวนะเจ้า รสชาติก็จะคล้ายๆหอยโข่งเนาะ เขาลวกใหม่ๆจ้ะนี่ ใครอยากกินเหมือนก็ลวก ใส่ช่องฟรีซไว้ เอาขี้เมามันออก นี่ เปลี่ยนไม้จิ้ม หอยเชอรี่ลวกจิ้ม ครั้งแรก เดี๋ยวเอามาลวกจิ้ม แต่กินใส่พวกตำส้มตำปลา ก็กิน แต่เอามาลวกจิ้มในกำลังกินเป็นครั้งแรกนี่เจ้า มากินสุปีสุน้องดูนะเจ้า ตัวใหญ่ๆ <laughs> มันต้องกิ๋นกับผักนักๆ นี่ หอย หัวหอย กิ๋นสู้หำอันนึ่งนะเจ้า เดี๋ยวไว้ไปกิ๋นต่อนอกจอ เอาไปใส่ตำส้ม แกะใส่ตำส้ม ใจ๊มือแกะง่าย ก็จิ้ม มันก็จะกรุบๆ ของลำอยู่ตี้ผู้มัก อิ่มแล้วเจ้า คลิปนี้แม่นิดก็มากิ๋นไอ้หอยเชอรี่ลวกจิ้มสู่ปี้สู่น้องดูนะเจ้า คลิปนี้ใครฮักใครชอบเป๋นก๋ำลังใจ๋ กดไลก์กดแชร์กดติดตามหื้อช่องแม่นิดตวยนะเจ้า เจ้า สำหรับคลิปนี้อิ่มแล้วเจ้า ไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเนาะ มาดูว่าคลิปหน้าแม่นิดจะมาเยียะอะหยังสู่กิ๋นนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณกู้คนกู้ทุกก๋ำลังใจ๋นะเจ้า ตี้แวะเข้ามาฮับชม แล้วก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องแม่นิดนะเจ้า จะใดฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นเมินๆ นะเจ้า เจ้า ใครฮักใครชอบบ่ได้ลืมนะเจ้า กดไลก์กดแชร์กดติดตามหื้อช่องแม่นิดเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณจัดหนักเจ้า ไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า